สวัสดีครับมาพบกับผมเจ็ดเก้าศูนย์ครับเหมือนเดิมครับวันนี้แวะมาดูอาการเพื่อนครับได้ข่าวว่าเพื่อนโดนฟันมานะครับ โดนฟันมาจริงนะครับนี่นะครับกี่เข็มนะพี่เก่ง
นับดู
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกแปดครับแปดเข็ม แปดเข็มนะครับเพื่อนเนี่ยเกือบโดนเส้นเลือดใหญ่นะครับ
แปดเข็ม
นี่นะครับ
เข็มละห้าล้าน
นี่นะครับ
คูณเท่าไหร่
นี่นะครับ คือทีเนี้ยคนทำอ่ะเราไม่รู้ว่ายังไงนะเราไม่ได้รู้เรื่องคดีนะแต่ว่าไม่น่าทำทิศเก่งนะ ทีนี้ว่าเราผ่านมาเจ็บเป็นเพื่อนเก่านะครับ
คนอันธพาลมันเยอะแต่เนี้ย
อ่ะก็ทีนี้ก็ไม่มีอะไรเคยสัญญากันไว้ว่าจะเอาเครื่องมาฝากนะครับเพื่อว่าจะได้มีไว้ใช้ทำงานต่อต่อทุนนะครับนี่มาดูกันครับเก่งผมให้ให้หมดเลย ให้หมดเลยอ่ะพี่เก่งแกะดู เดี๋ยวผมให้จริงถือว่าฟาดเคราะห์ไปหน้าเนี้ย ที่ว่าโดนอ่ะ ไม่น่าทำแกว่ะ นี่ของเอกข้าวสารนะ นี่เครื่องเอกข้าวสาร นี่เครื่องไอรอนสเตลตัวนี้ผมเคยแทง ส่งงานประกวดนะ
โอเค
โอเคนะ
ขอบคุณมาก แล้วตังค์ไม่มี
อ๋ออันนั้น
แย่เหมือนกัน
อันนี้ต้องต้องต้องช่วยตัวเองนะอันนี้ผมแวะมาดูแต่แผลสนิทแล้วนะเพื่อนๆแผลปิดแล้วนะครับ ก็ อะไรที่ผมพอนั่นได้ผมก็ให้ครับแต่ผมพอพอมีมั่งนะ อันนี้คือเครื่องอ่ะผม เคยใช้อยู่แล้วมันใช้ได้นะใช้ดีที่เก่งลองก็ได้เนี่ยลองเสียบแจ็คดูก็ได้ติดทุกตัวน่ะ เครื่องดีเจ็กตั้งมาแล้วเจ็กแต่งมานะครับ ก็ พอดีวันนี้ผ่านมีโอกาสผ่านมานะก็แวะหาเพื่อนหน่อย ว่า แล้วได้กินข้าวกินอะไรยัง กินแล้วอะไรนี่ยังต้องไปหาหมออยู่ไหม ไปเอาออกเมื่อไหร่
ไปโรงพยาบาลกลาง
และเราใช้สิทธิ์อะไรอ่ะ
วันนี้เจ็ดสิทธิ์มันมีเยอะแยะบัตรทอง ผู้พิการ นะ ก็ประกันสังคมมมมสี่สิบ โอ้ตลุดไม่หมดสิทธิ์อ่ะ
อ๋ออันนี้เขารักษาเราอยู่นะ ยาเยอะกินอยู่ปกติ แต่แผลแห้งดีนะ นะสำหรับคลิปนี้ก็ใครผ่านไปผ่านมานะแวะมาอุดหนุนพี่เก่งได้นะครับ หรือถ้าไม่งั้นก็ขนมขนมมาถ้าใครนั่นก็ซื้อมาฝากได้นะครับแกไม่ถือตัวหรอกมานั่งคุยเล่นนะแกมา อยากรู้เรื่องอะไรเก่าๆอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับแถวเนี้ยแถวเนี้ยสนุก นะครับมีเรื่องสนุกสนุกเยอะนะที่เก่งนะ เพราะเอาคนจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ต้องแข็งนะ ไม่แข็งจริงอยู่ไม่ได้นะ
ผม ผมกะย้ายที่นี่เป็นถนนคนเดินเลย
มันเคยเป็นแล้วอะนะแต่ก่อนอะนะที่ว่ามีตลาดอะ
เออ
เดี๋ยวนี้มันนั่นอะนะแต่อย่างว่ามัน มันมันเป็นเขตไอ้นี่ด้วยครับก็ลำบากหน่อยแต่ก็ยังพอมีใช่ไหมพี่เก่งยังพอมีตลาดอยู่ใช่ป่ะป่าปลายนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับเราก็ควรทิดเก่งไม่นานนะครับเพราะว่าดูแผลนะครับ แผลยังไม่หายก็ยังออกมาทำงานหากินนะครับ อันนี้เจกให้เครื่องไปแล้วเดี๋ยวทีเนี้ยพอมีเครื่องที่มันเป็นมาตรฐานหน่อยนะครับคนก็จะอยากมาสักกับทิดเก่งมากขึ้นนะครับ เจกไม่ได้ให้ปลานะครับแต่เจกให้เบ็ดนะครับก็ เพราะว่าเจกก็ยังเอาตัวไม่รอดอยู่กันแค่ยัง ลุ่มดอนนะครับก็ช่วยๆกันไปนะครับนะพี่เก่ง จับมือทีวะ นะ
ตอนแรกเราก็ตกใจใครว่ามัน ปืนมายิงกูหรือเปล่า
โจทย์เยอะเลยไงเนี่ยอยู่นี่โจทย์เยอะเลยไง
พวกที่เสียผลประโยชน์
อยู่ตรงเนี้ยทำตัวเหมือนแบบเราอยู่คุยกันเพื่อนฝูงเด้แบบ แต่อย่างว่านะคนไม่ชอบก็มีนะ
อ่าใช่
คนไม่ชอบที่เก่งก็มี แต่ไม่เป็นไรเรานะพวกกันนะ นี่นะมีอะไรผมจะแวะมาช่วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ
บายกูดบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับเพื่อนสวัสดีครับ
กูดบาย